โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วนี่ก็คือของที่เราจะเตรียมไป <laughs> แมส ตัง กระเป๋าผ้าหนึ่งใบ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับ เรากำลัง เดินออกจากซอยที่บ้าน ก็ตอนนี้เดินมาสักพักแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งไปละ ตอนนี้เรามาถึงหน้าป้ายแล้ว อันนี้คือจุดที่เราอยู่ใช่ไหม วันนี้เราจะไป นี้ ตลาดริมน้ำนะครับ ไป ใกล้ถึงในตัวตลาดละ ตรงนี้นะครับเป็นพิกัดร้านหมูปิ้งนะครับ ตอนเวลาประมาณ 6 โมงนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเนี้ย ขึ้นไปตรงแม่น้ำเพชรนะครับ นี่นะครับบรรยากาศแม่น้ำเพชรตอน 6:20 ครับ ท้องฟ้าเริ่มจะกินพระอาทิตย์แล้ว <laughs> นี่ระดับน้ำนี่ ปกติครับ <laughs> ปกติจะประมาณนี้ ไม่ได้แห้ง นะครับ เราไปกันต่อ ที่ที่เราจะไปนะครับ ตรงไปอีก จริงๆว่ายน้ำไปก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ไหว <laughs> เจอร้านเพิ่งเจอแต่ว่าไม่เคยกิน อยู่ตรงเลยศาลเจ้ามานิดหนึ่ง อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศทางที่เราวิ่งมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราออกไปทางนั้นรถจะเยอะเราก็เลยเข้ามาในตอกนี้นะ ตรงไปก็จะเป็นตอกยาวเลยฮะทางเนี้ย ตอนนี้เราก็ถึงสะพานอีกฝั่งของสะพานจากตอนที่แล้วนะครับ เราก็เดินมาถึงสะพานแล้ว แต่ว่าเหมือนมันใกล้นิดเดียวนะแต่ว่าผมเดินด้วยไงแล้วก็แอบถ่ายรูปบ้าง ก็เนี่ยเป็นท้องฟ้านะฮะ ที่ตอน พระอาทิตย์ใกล้ตก จะตกอยู่แล้วแหละ หรือว่าตกไปแล้วไม่รู้น่าจะตกไปแล้ว แต่เราจะเข้าไปตรงตอกตรงนั้นนะฮะข้างหน้า กลับด้านก่อนฟึบ ไม่กลับอะแต่ว่าอ่านให้ฟังเลยว่ามันคือสวน อนุสรณ์นะครับของสุนทรภู่ โอเคตอนนี้เราเข้ามานะฮะด้านหลังครับที่เราเห็น วัดพระพาชัยนะครับมันจะมีกรใน ในหนังสือเรียนอยู่ว่า ถึงวัดพับอะไรนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นนะฮะ ปุ๊บ <laughs> ขึ้นละโอเค นี่นะครับตรงนี้ที่เราอยู่จะเป็น ศาลานะฮะ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นแม่น้ำเพชรนะ แต่ผมรู้เรื่องน้อย ก็เลยเล่าให้ฟังยากนิดหนึ่ง นี่ก็จะเป็น รูปปั้น นี่ไงผมเจอละ นี่ไงท่าเรือ นี่วัดพับ ใช่ไหมน่าจะใช่แต่อันนี้ท่าน้ำ เอ้ยท่าเรือจะเป็นท่าน้ำ มองมุมนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วเราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกัน บังเอิญเจอพี่ที่ร้านนะก็เลย กลับฟรี <laughs> ไม่ต้องวิ่ง นะครับ หลังจาก เรากิน ทั้งสองอย่างไปแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านครับ ตอนนี้เราเดินกลับบ้าน จากที่ร้านนะฮะกลับบ้าน แล้วก็คลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย